ก็เอา ประเด็นสุดท้ายนะที่คุณธิดารัตน์บอกว่า ต้องเป็นศีลในมีองค์มรรคใช่ไหมฮะถึงจะเป็น แต่ทีนี้ว่าเวลา เจริญสติปัฏฐานเนี่ย เขามีมรรคมีองค์ห้า แต่ว่า ไอ้ศีลที่ที่เมื่อกี้บอกว่าศีลในองค์มรรคอะสัมมา วาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเนี่ยเพิ่งเป็นองค์ศีลเนี่ย เข้าร่วม ร่วมขนาดขนาดนั้นหรือเปล่าฮะที่มรรคมีองค์ห้ารู้ สภาพธรรมะที่ปรากฏเนี่ย
ค่ะ ขนาดที่เป็นสติปัฏฐานเกิดเนี่ยนะคะ คือถ้ากล่าวถึงการศึกษาหรือว่าเป็นสิกขาเนี่ยนะคะ พร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญาอยู่แล้ว เพราะศีลเนี่ยนะคะ โดยนัยยะของ อ่าอินทรียสังวรศีล นะคะ ยังไม่ต้องมีวิรติเจตสิกเกิดร่วมด้วยก็ได้ แต่มรรคมีองค์หกนะคะ ที่มีวิรติเจตสิกเกิดเว้นทาง กายวาจาเนี่ยทีละหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะจะมีตั้งแต่มรรคมีองค์ห้าแล้วก็มรรคมีองค์หก แต่ถ้ามรรคมีองค์ห้านะคะ พร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าจะมีวิรติเกิดพร้อมในขณะที่เป็นไปในการ เว้นนะคะวจีทุจริตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมกับสติปัฏฐาน ก็คือมีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะนะคะ แล้วก็เว้นทางกายเว้นทางวาจา หรือเป็นไปในอาชีพเนี่ย มีมรรค มีองค์หกได้นะคะ มีวิรติเจตสิกเนี่ยเกิดทีละหนึ่งได้ นะคะ กับ สติปัฏฐาน นะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้สติปัฏฐานเกิดนะคะ เป็นมรรคมีองค์ห้าเนี่ยนะคะ ก็พร้อมทั้งศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าเป็นการสำรวมนะคะ อินทรียสังวรศีล ค่ะ
แล้วจะไปบริบูรณ์ในมรรควิถีไงฮะที่บอกมีมรรคมีองค์แปด
ค่ะ ต้อง อันนั้นก็คือการประชุมกันของมรรคครบแปดองค์
ครับ
ก็ต้องเป็นขณะที่เป็นมรรคจิตค่ะ ถึงจะครบแปดองค์ ก็คือมีวิรติครบสาม นะคะ เพราะขณะนั้นเนี่ยทำหน้าที่ประหารกิเลสค่ะ
ก็วิถีเดียวใช่ไหมฮะถ้าเป็นมรรคมีองค์แปดเนี่ย
ขณะจิตเดียวดีกว่ามั้งคะ
วิถีเดียวไงมรรควิถี
ค่ะ ขณะจิตเดียวดีกว่า เพราะว่าเป็นขณะที่เป็นองค์มรรค เพราะว่ามรรควิถีเนี่ยนะคะ กว้าง เพราะว่าต้องมีเนี่ยมโนทวาราวชนะนะคะ ที่ลำพึงถึงไตรลักษณ์หนึ่งไตรลักษณ์ใด เพราะต้องมีวิปัสสนาญาณมาเป็นลำดับนะคะ ถึงสังขารุเปกขาญาณนะคะ สังขารุเปกขาญาณหรือว่า อ่า อ่า คือวิปัสสนาญาณนะคะ ที่มีความวางเฉยในสังขารธรรมทั้งหลายเนี่ยนะคะ ขนาด ขนาดนั้นเนี่ยมีไตรลักษณ์ใดเป็นอารมณ์ล่ะนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยให้มรรควิถีเนี่ยนะคะ หรือวิถีจิตที่เป็นอัปปนาวิถีเนี่ยนะคะ มโนทวาราวัชนะก็ต้องน้อมนึกถึงนะคะ ไตรลักษณ์ที่เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณนะคะ ที่จะมาเป็นปัจจัยเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องมีเนี่ยมหากุศลญาณสัมปยุตซึ่งเป็นบริกรรมอนุโลมโคตภูนะคะ เพราะฉะนั้นบริกรรมอนุโลมโคตภูเนี่ยยังไม่ได้มีวิรติเจตสิกครบสามถูกไหมคะ วิปัสสนาญาณนี่ก็ยังไม่ได้มีวิรติเจตสิกคือเป็นมรรคมีองค์ห้ามาตลอดนะคะ โคตภูก็ยังมีมรรคมรรคมีองค์ห้าอยู่ เมื่อไหร่นะคะที่โคตภูแล้วก็เป็นปัจจัยให้ มรรคจิตเกิดขึ้นมีนิพพานเป็นอารมณ์ อันนั้นคือเป็นการประชุมกันของมรรคครบแปดองค์ ค่ะในขณะที่เป็นมรรคจิตทำหน้าที่ดับกิเลสนะคะแล้วก็ผลจิตนะคะเกิดขึ้นรับรองผลของการดับกิเลสแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีเฉพาะมรรคจิตผลจิตนะคะที่จะมี อริยมรรคครบทั้งแปดองค์นะคะหรือว่าการประชุมกันที่ท่านท่านใช้คำว่ามรรคสมังคีอะไรอย่างเงี้ยนะคะการประชุมกันขององค์มรรคครบแปดในขณะที่เป็นโลกุตระจิต